ตอนแรกนึกว่าจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ แบบคือหกเดือนแรกก็แบบ รู้สึกดีขึ้นมากอะ ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อกันยาสุรินทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อจ๋าค่ะ คือฟันล่างยื่นค่ะ แล้วก็ฟันบนอะฟันล่างจะครอบฟันบน ฟันจะเบี้ยวเบี้ยวด้วย ไม่กล้ายิ้มแบบ คือยิ้มก็แบบยิ้มหุบปากไม่ยิ้มไม่กล้ายิ้ม หยีฟันอะค่ะ ปกติเป็นคนที่แบบฟันหลอเยอะมาก ถอนฟันออกทิ้งเยอะมาก แล้วก็แบบ มันต้องแบบเวลายิ้มมันต้องเห็นแน่ๆ เห็นช่องว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้แบบยิ้มมาแล้วแบบโอเค มันเรียงกันได้สวยอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตดูสี่ห้าเดือนแรกอะฟันเริ่มเข้าที่ค่ะ คือฟันเริ่มฟันบนอะเริ่มออกมาแล้วฟันล่างอะก็เริ่มเข้าไปแล้วอะ ก็แบบเหมือนกับจะเร็วด้วยนะ <laughs> ดีใจอะค่ะ แบบแป๊บเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จัดต่ออีกก็แค่สองปีแบบแป๊บเดียวอ่ะเหมือนเหมือนกับว่าไม่นานมากอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอใจดีมากแล้วก็คุยแบบเป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็คือเข้าไปก็ตอนแรกก็เกร็งๆแต่พอได้เข้าไปคุ้นเคยกับคุณหมอก็โอเคค่ะ แบบดีมาก เขาใจดีอะค่ะ แล้วก็พูดแบบ กันเองสนุกสนุกอะไรเงี้ย ชอบแหย่ชอบเล่นเงี้ยค่ะ น่ารักค่ะ คุณหมอเป็นคนน่ารักมาก พนักงานที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ บริการดีทุกคน แล้วก็แบบว่าแบบเวลาเราแบบมาไม่ตรงหรือว่ามาแบบว่าต้องขอเลื่อนอะไรเงี้ยเขาก็จัดจัดตารางให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ชอบค่ะโปรโมชั่นที่นี่เหรอคะก็แบบคุ้มนะคะ คุ้มมาก เพราะว่าฟรีหลายอย่างได้เอ็กซเรย์แล้วก็รีเทนเนอร์แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้เยอะเหมือนกันนะคะ โดยรวมก็ต่อเดือนก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็รวมๆก็ สามหมื่น กว่าบาทค่ะ ไม่แพงค่ะ แบบมันคุ้มกับการที่เราได้มาดูมาทำที่นี่อะค่ะ ชอบค่ะ ชอบมากเลย แต่แรกนึกว่าจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ แบบกลัวจะไม่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ พอยิ้มมาแล้วก็มันก็แบบเรียงกันไม่เห็นช่องว่างของฟันเราอย่างเงี้ยค่ะ มั่นใจมาก ตอนแรกยังแบบสองจิตสองใจอยู่ไม่กล้าแบบกล้ากล้ากลัวกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาได้ทำคือหกเดือนแรกก็แบบ รู้สึกดีขึ้นมากอะ คือฟันเรามันเลื่อนเข้าไปเลื่อนออกมาแล้วก็แบบ ฟันก็จะไม่ค่อยเห็นช่องว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาเลยค่ะ ก็คือเขาให้คำปรึกษาเราดีที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ราคาก็คุ้มคุ้มมากๆค่ะ